สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมเราจะมาเปลี่ยนกระถางกวักมรกตกัน ถามคุณลุงค่ะ ว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนกระถางด้วยคะคุณลุง
อ๋อที่เราต้องเปลี่ยนกระถางเนื่องจากว่าต้นไม้ที่เราปลูกในกระถางนะครับ เขาเจริญเติบโต แล้วอันนี้กระถางที่เราปลูกเนี่ยมันเล็กก็ทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยมันไม่โตเต็มที่คับแคบนะครับจึงต้องเปลี่ยนให้กระถางมันโตขึ้น กระถางที่เราจะใช้เปลี่ยนนะครับก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ ซึ่งเราจะใช้กระถางเบอร์สิบห้านะครับ วันนี้เรามาดูวัสดุที่ใช้ในการปลูกต้นไม้ที่เราจะเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ อันแรกนี้ก็คืออิฐมอญนะครับ อิฐมอญทุบ ซึ่งอิฐมอญนี้มีคุณสมบัติในการให้ความเย็นแก่รากของต้นไม้ครับ ต่อไปก็เป็นถ่านไม้นะครับ ถ่านไม้เราก็สับเป็นชิ้นๆ ถ่านนี้ก็มีคุณสมบัติในการ ช่วยให้ความโปร่ง เวลารดน้ำเนี่ยน้ำก็จะระบายได้ดีครับ อันดับต่อไปนี่ก็คือกาบมะพร้าวสับนะครับ กาบมะพร้าวสับนี่ ให้ความชุ่มชื้น นะแก่ดินและแก่ต้นไม้นะครับ ต่อไปก็เป็น ไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มานี้ก็ช่วยให้ ดินเนี่ยไม่เกิดเชื้อรา รักษาพืชไม่ให้รากเน่านะครับ ถัดไปก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นส่วนผสมที่จะทำให้บำรุง ทำให้ดินดีและก็ต้นไม้เจริญงอกงามนะครับ นี่ก็เป็นดิน ผสมนะครับซึ่งผสมด้วยสารอินทรีย์มีเศษใบไม้ นะครับมีปุ๋ยคอกที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนกระถาง
มีน้ำ อี เอ็ม
นะมีน้ำ อี เอ็ม ด้วยนะครับ มาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนกระถาง ปลูกต้นไม้ในกระถางใหม่นะครับ นี่คือกระถาง นะฮะ ประการแรกเราก็นำอิฐมอนนะครับที่สับไว้เนี่ย รองลงในก้นกระถางนะครับ ค่อยๆเรียง อิฐมอนลงไปนะครับ อิฐมอนนี่จะให้ความเย็นแก่รากของพืชนะครับ เพราะว่าก็มีความเย็นในตัว ไม่ต้องเรียงให้มากนะเรียงประมาณนี้ก็พอนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลงไปเยอะ อุดรูกระถางมันจะจะแน่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้ำไม่ไหล
เมื่อรองอิฐแล้วต่อไปก็ตามด้วย ถ่านนะครับ ถ่านนี้อย่างที่เรียนแล้วก็คือ ช่วยในการระบายน้ำนะฮะ
ทำให้โปร่งใช่ไหมคะคุณลุง
ทำให้โปร่งครับ นี่ครับวางไปอย่างนี้นะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับเนี่ยวางลงไปอย่างนี้ครับ วางลงไปในก้นกระถางนะครับ เมื่อเราเรียงถ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ เติมดินลงไปเล็กน้อยนะครับ ลงไปประมาณนี้ครับ โรยลงไปให้ทั่วนะฮะ
ทำเป็นขนมชั้นเลยนะคะ
ทำเป็นขนมชั้นนะครับ จากนั้นเราก็โรยด้วยไตรโคเดอร์มาบางๆนะครับ โรยด้วยโดยบางๆอย่างนี้นะฮะ เพื่อจะช่วยให้รากพืชเนี่ย ไม่เน่า ดินก็จะไม่เกิดเชื้อราด้วยครับ จากนั้นเราก็เพิ่มดินลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับบางๆ ต่อไปเราก็ นำปุ๋ยอินทรีย์นะครับโรยลงไป ให้ทั่วนะฮะบางๆนะครับ จากนั้นเราก็เพิ่มดินลงไป อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราจะ ยกจากกระถางเดิมนะครับเพื่อเปลี่ยนกระถางใหม่ นี่ฮะ มาในลักษณะนี้
ต้นใหญ่มากเลย
รากเยอะเลยครับ แน่นกระถางเลย
นี่ถ้าไม่เปลี่ยนให้เขาเขาก็คง ไม่มีที่หายใจ
เมื่อเรานำกวักมรกต วางไว้ในกระถางใบใหม่แล้วนะครับ ดังที่ท่านเห็นอยู่เนี้ย แล้วเราก็เอาดินเติมลงไปให้เต็มนะครับ เติมดินลงไปครับ เติมไปรอบๆโคนต้นนะครับ เติมลงไปให้เต็มนะ ท่านผู้ชมครับเมื่อเราเติมดิน ทั่วแล้วนะครับเราก็ใช้มือเนี่ย ยัดได้รอบกระถาง ช่วยกดดินนะครับ กดให้แน่น นี่ครับกดอย่างนี้นะครับ กดให้แน่นนะครับ มือช่วยกดอย่างนี้นะครับกดให้แน่น กดรอบ ขอบกระถาง แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ โรยข้างๆ นะครับ ตามด้วย ดินอีกสักรอบหนึ่ง ครับ เมื่อเราเกลี่ยดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่กาบมะพร้าวสับ นะครับกาบมะพร้าวนี่ก็มีประโยชน์คือช่วยอุ้มน้ำทำให้ต้นไม้เนี่ยชุ่มชื้นนะครับ ใส่ลงมานี้ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลารดน้ำเนี่ย น้ำจะได้ไม่กระเด็นนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เปลี่ยนกระถางใหม่เสร็จแล้วครับ เมื่อเราเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมารดน้ำโดยใช้ฝักบัวนะครับ ฝักบัวเนี่ยฮะ รดน้ำให้ทั่วๆครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับท่านจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรารดน้ำ น้ำก็จะซึมลงไปแล้วก็เป็นการระบายน้ำที่ดีครับ เพราะฉะนั้น วิธีการเปลี่ยนกระถางโดยใช้วัสดุรองก้นหลุมอย่างนี้ ถ้าเวลาท่านผู้ชมจะเปลี่ยนกระถาง ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ
ท่านผู้ชมที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะไม้มงคลนะคะ ก็ลองสำรวจต้นไม้ของเรานะคะว่าเหมาะสมกับกระถางไหม ถ้ากระถางเล็กไป ท่านผู้ชมก็ลองเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะ ต้นไม้ของเราก็จะเจริญเติบโตเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็ลองพิจารณาดูวิธีการของคุณลุงนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามค่ะ แล้วพบกับป้ากะลุง channel ในคลิปต่อๆไปนะคะ